พี่น้องเพิ่นว่าเข้าไปเบิ่งอันเดดบอร์ดเลยเด้อ เป็นตาเดินหน้าหรือเป็นตาถอยหลังล่ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้า อันเฮ็ดงานเฮ็ดนากับเฮ็ดงานน่ะผู้นี้ก็ว่า เอ ไอ นะ <laughs> ยายตึงก็เลยคิดอีกอย่างหนึ่งเนาะ ยายตึงก็คิดแต่ว่า อันยายตึงเข้าไปเบิ่งนั่นแล้ว มันก็บ่เป็นตามีหยังเป็นตาบางท่านที่ส่งงานบ่สม่ำเสมอ ยายตึงบ่สังเกตอันใดเด้อจ้าพี่น้องจ้า ยายตึงสังเกตไอ้ตรงสตอรี่ของพี่น้องเฮานั่นล่ะสิได้นี่นำเพิ่นขึ้นมาใหม่ๆก็คิดมันอยู่ดอก แต่ก็คราวเดียวนั่นล่ะจ้ะ ยายตึงก็เลยอยากอันถามพี่น้องนำอีก สองคลิปนี้มีแต่ถามอย่างเดียวเด้อจ้ะ ไอ้ที่เพิ่นว่าส่ง เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ อยู่น่ะ แต่ยายตึงก็บ่ฮู้ดอกว่า เอ ไอ เป็นจั่งใด แต่ยายตึงก็เฮ็ดผู้นี้ก็ว่า เอ ไอ นะ <laughs> ยายตึงก็เลยคิดอีกอย่างหนึ่งเนาะ ยายตึงก็คิดแต่ว่า อันแต่ดีใจเป็นแต่ตกใจอิหยังเด้จ้ะ มันก็ปกติ ถ้ามื้อใดยายตึงมาลงคลิปหรือว่าอาทิตย์ใดยายตึงมาลงคลิป ยายตึงเข้าไปเบิ่งนั่นแล้ว มันก็บ่เป็นตามีหยังเป็นผู้นี้ก็ว่า เอ ไอ นะ <laughs> ยายตึงก็เลยคิดอีกอย่างหนึ่งเนาะ ยายตึงก็คิดแต่ว่า อันเล่นไปนำหมู่เนาะ เล่นไปม่วนๆนี่แหมจ้ะ <laughs> เห็นพี่น้องเพิ่นว่าเข้าไปเบิ่งอันเดดบอร์ดเลยเด้อ อีหลีเด้อพี่น้องจ๋า อยากรู้ว่าเจ้าของบริษัทเป็นผู้ใด <laughs> นี่แหละจ้ะ คือเป็นตามีกำลังใจแหน่จักหน่อยนะคันเฮารู้แล้วเนาะ พ่อพี่น้องจ๋า <laughs> ไผตอบได้ก็ตอบยายตึงมาเด้อ นั่นล่ะจ้ะ ไอ้ที่เพิ่นว่าส่ง เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ อยู่น่ะ แต่ยายตึงก็บ่ฮู้ดอกว่า เอ ไอ เป็นจั่งใด แต่ยายตึงก็เฮ็ดแม่นบ่จ้ะ <laughs> เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่เบิ่งคลิปยายตึง ยายตึงนั่งเว้า นั่งเว้านั่งจมอยู่ดีล่ะ เนาะจ้ะเนาะไปนำหมู่เนาะ เล่นไปม่วนๆนี่แหมจ้ะ <laughs> เห็นพี่น้องเพิ่นว่าเข้าไปเบิ่งอันเดดบอร์ดเลยเด้อ สิได้นี่นำเพิ่นขึ้นมาใหม่ๆก็คิดมันอยู่ดอก แต่ก็คราวเดียว ยายตึงเข้าไปเบิ่งนั่นแล้ว มันก็บ่เป็นตามีหยังเป็น เป็นจั่งใดกันแน่น้อพี่น้องจ๋า อันไปถึงใดกันแล้ว ไอ้ที่เพิ่นว่าส่ง เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ อยู่น่ะ แต่ยายตึงก็บ่ฮู้ดอกว่า เอ ไอ เป็นจั่งใด แต่ยายตึงก็เฮ็ดเลย คันผู้ใดฮู้ก็บอกยายตึงให้หายข้องใจแหน่เด้อ ว่าส่งงานให้ผู้ใดกันแน่ นี่ล่ะ ยายตึงอยากฮู้ส่ำนี้ล่ะ นั่นล่ะหยังติ ยายตึงก็มาอัน นี่จ้ะ มาเอาน้ำออกจากกันข้าว เพราะว่าหยังติ ให้น้องยายตึงก็สิฮู้ว่ามัน <laughs> สีแดงขึ้นมาเนาะจ้ะ จักเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ก็จะบอกมาจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ อัน ไอ้ที่เพิ่นว่าส่ง เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ อยู่น่ะ แต่ยายตึงก็บ่ฮู้ดอกว่า เอ ไอ เป็นจั่งใด แต่ยายตึงก็เฮ็ดสิได้นี่นำเพิ่นขึ้นมาใหม่ๆก็คิดมันอยู่ดอก แต่ก็คราวเดียวมันสีเขียวสีน้ำเงินจ้ะ ขึ้นมาปุ๊บ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องจ้า อันค่อย คันมื้อใดพี่น้องส่งงานบ่สม่ำเสมอหรือว่าขาดงานใดงานหนึ่งขึ้นมาน่ะ ก็สิเป็นสีเทาขึ้นมาเด้อจ้ะพี่น้อง แม่นบ่จ้ะ <laughs> เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เบิ่งคลิปยายตึง ยายตึงนั่งเว้า นั่งเว้านั่งจ่มอยู่ดีล่ะ เนาะจ้ะเนาะ อีหลีเด้อพี่น้องจ้า อยากรู้ว่าเจ้าของบริษัทเป็นผู้ใด นี่แหละจ้ะ คือเป็นตามีกำลังใจแหน่จักหน่อยนะคันเฮารู้แล้วเนาะ เพราะหยังติ ยายตึงก็มาอัน นี่จ้ะ มาเอาน้ำออกจากกันข้าว เพราะว่าหยังติ ให้น้อง เป็นจั่งใดกันแน่น้อพี่น้องจ้า อัน ไปถึงใดกันแล้ว คันมื้อใดพี่น้องส่งงานบ่สม่ำเสมอหรือว่าขาดงานใดงานหนึ่งขึ้นมาน่ะ ก็สิเป็นสีเทาขึ้นมาเด้อจ้ะพี่น้อง เล่นไปนำหมู่เนาะ เล่นไปม่วนๆนี่แหมจ้ะ <laughs> เห็นพี่น้องเพิ่นว่าเข้าไปเบิ่งอันเดชบอร์ดให้เด้อ อีหลีเด้อพี่น้องจ้า อยากรู้ว่าเจ้าของบริษัทเป็นผู้ใด นี่แหละจ้ะ คือเป็นตามีกำลังใจแหน่จักหน่อยนะคันเฮารู้แล้วเนาะ เพราะหยังติ ยายตึงก็มาอัน นี่จ้ะ มาเอาน้ำออกจากกันข้าว เพราะว่าหยังติ ให้น้องก็ส่งไอ้อันยอดนิยมมา คาดเดียวกันว่าคุณทำงานยอดเยี่ยม จั่งซี้ล่ะจ้ะ ยายตึงอยากรู้ อยากรู้อีจ้ะ เว้ามาตั้งโดนก็คือว่า คันผู้ใดรู้ก็บอกกันแหน่ ว่าอีหลีเด้อพี่น้องจ้า อยากรู้ว่าเจ้าของบริษัทเป็นผู้ใด นี่แหละจ้ะ คือเป็นตามีกำลังใจแหน่จักหน่อยนะคันเฮารู้แล้วเนาะ พอสิได้ไปตั้งตั้งใจ ตั้งหน้าตั้งตานี่อั่นลงคลิปให้นี่แหมนะ ประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะ อัน ผู้นั้นก็ว่า เอ ไอ แต่ดีใจเป็นตาตกใจอิหยังเด้จ้ะ มันก็ปกติ ถ้ามื้อใดยายตึงมาลงคลิปหรือว่าอาทิตย์ใดยายตึงมาลงคลิป อิหยังติ ยายตึงก็มาอัน นี่จ้ะ มาเอาน้ำออกจากกัน ข้าว เพราะว่าหยังติ ให้น้อง ตอบอันตอบให้ยายตึงมาเนี่ยให้หายข้องใจให้หาย คิดนำแหน่จ้ะ แต่ตอนนี้ยายตึงมานั่งเซาเมื่อย ยายตึงมานั่งเซาเมื่อย นั่นล่ะจ้ะ ยายตึงก็เลยอยากอัน ถามพี่น้องนำอีก สองคลิปนี้มีแต่ถามอย่างเดียวเด้อจ้ะ ถ้ามื้อใด พี่น้องบ่ส่งงานมา หรือว่า แล้วก็ส่งไอ้ อันยอดนิยมมาคาดเดียวกับว่าคุณทำงานยอดเยี่ยม จั่งซี้ล่ะจ้ะยายตึงอยากรู้ อยากรู้อีหยังสีเขียวสีน้ำเงินจ้ะ ขึ้นมาปุ๊บ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องจ๊ะ อันค่อยเขาหว่านให้เรียบร้อยแล้วแล้วไปแล้วจ้ะแล้วหว่างบ่ายโมง แล้วเขาก็ไปแล้ว เขาก็ไปงานหน้าต่อนั่นแหละจ้ะ อันสิได้นี่นำเพิ่นขึ้นมาใหม่ๆก็คิดมันอยู่ดอก แต่ก็คราวเดียวสิได้ไปตั้งตั้งใจตั้งหน้าตั้งตานี่อั่นลงคลิปให้นี่แหมนะ ประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะ อัน ผู้นั้นก็ว่า เอ ไอ เป็นไผมาแต่ไส นั่นล่ะจ้ะพอเป็นตามีกำลังใจสู้ต่อนี่แหมเนาะ เขาสิรู้ว่า ลูกพี่เป็นผู้ใดว่าจั่งซั้นแหมเฮ้ยก็สิได้ไปตั้งตั้งใจตั้งหน้าตั้งตานี่อั่นลงคลิปให้นี่แหมนะ ประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะ อัน ผู้นั้นก็ว่า เอ ไอ คันผู้ใดรู้ก็บอกยายตึงให้หายข้องใจแหน่เด้อ ว่าส่งงานให้ผู้ใดกันแน่ นี่ล่ะ ยายตึงอยากรู้ส่ำนี้ล่ะ นั่นล่ะอีหลีเด้อพี่น้องจ๋าอยากรู้ว่าเจ้าของบริษัทเป็นผู้ใด นี่แหละจ้ะ คือเป็นตามีกำลังใจแหน่จักหน่อยนะคันเรารู้แล้วเนาะพอเล่นไปนำหมู่เนาะ เล่นไปม่วนม่วนนี่แหมจ้ะ <laughs> เห็น พี่น้องเพิ่นว่าเข้าไปเบิ่งอันเดดบอร์ดแหน่เด้อ ตอบอันตอบให้ยายตึงมาแหน่ให้หายข้องใจให้หาย คิดนำแหน่จ้ะ แต่ตอนนี้ยายตึงมานั่งเซาเมื่อย ยายตึงมานั่งเซาเมื่อยก็ส่งไอ้ อันยอดนิยมมาคาดเดียวกับว่าคุณทำงานยอดเยี่ยม จั่งซี้ล่ะจ้ะยายตึงอยากรู้ อยากรู้อีคันผู้ใดรู้ก็บอกยายตึงให้หายข้องใจแหน่เด้อ ว่าส่งงานให้ผู้ใดกันแน่ นี่ล่ะ ยายตึงอยากรู้ส่ำนี้ล่ะ นั่นล่ะ ตอบอันตอบให้ยายตึงมาแหน่ให้หายข้องใจให้หาย คิดนำแหน่จ้ะ แต่ตอนนี้ยายตึงมานั่งเซาเมื่อย ยายตึงมานั่งเซาเมื่อยผู้นี้ก็ว่า เอ ไอ นะ <laughs> ยายตึงก็เลย คิดอีกอย่างหนึ่งเนาะ ยายตึงก็คิดแต่ว่า อัน เป็นจั่งใดกันแน่น้อพี่น้องจ๋า อัน ไปถึงใดกันแล้ว ถ้ามื้อใดยายตึงส่งงานเนาะ ส่งงานแล้วแล้ว ก็รู้สึกว่าสิเป็นสีเขียวขึ้นมาเด้ โปรไฟล์ยายตึงก็ได้สีน้ำเงิน เป็นไผมาแต่ไส นั่นล่ะจ้า พอเป็นตามีกำลังใจสู้ต่อนี่แหมเนาะ เขาสิรู้ว่าลูกพี่เป็นผู้ใดว่าจั่งซั้นแหม เฮ้ย แม่นบ่จ้า <laughs> เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่เบิ่งคลิปยายตึง ยายตึงนั่งเว้า นั่งเว้า นั่งจ่มอยู่ดีล่ะ เนาะจ้ะเนาะ ก็ส่งไอ้อันยอดนิยมมา คาดเดียวกับว่าคุณทำงานยอดเยี่ยม